อืม
สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมก็ได้มาที่ตรงองค์พระพิฆเนศที่ยืนนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มาเอาซื้อสำหรับ
ไหว้ความสำเร็จ
ไหว้ ความสำเร็จใช่แล้วก็ มันเสียงรถเหรอนะคะ อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดินกันไป
เรา เพราะเราต้องเข้าไปก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินขึ้นไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงรอให้เขาถ่ายก่อน ให้เขาถ่าย โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวหอมค่อยเดินขึ้นไปเดี๋ยวพี่ถ่ายลงมา ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้างหน้าผมเอาโอเคมา น้องหอม
จุดเทียนที่ตรงไหนเนี่ย
จุดเทียน ไม่ติดพี่ ติดไหมครับ ผมมามานี่ ผมมามาอธิษฐาน ก็ถือว่าอธิษฐานเลย ข้าพเจ้าชื่ออะไรอธิษฐาน มาขอพรท่านอ่ะ
อะไรนะคะ ชุดบูชามีแต่ด้านล่างค่ะ ด้านบนไม่มีนะคะ มีแต่ตรงจุดล่างค่ะ ด้านบนไม่มีจำหน่ายนะคะ
อืมอืม ดูก่อน อืม ลองลองที่ หลบหลบที่เขา
ขอบคุณ
ตอนนี้น้องหอมก็ไปรอต่อแถวเพื่อจะ เอ่ออธิษฐานพี่หนูนะฮะ พี่หนูจะได้ไปบอกองค์พระพิฆเนศ ว่าคำอธิษฐานของน้องหอมที่ขอ ขอองค์พระพิฆเนศองค์ยืนองค์เนี้ย ก็คือ ขออะไรบ้างเขาก็จะให้เอ่ยชื่อว่าข้าพเจ้า ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับนามสกุลอะไร นะครับแล้วก็มาขอ พี่หนูช่วยไปบอก กับ องค์พระพิฆเนศ ว่าคำขอของน้องหอมเนี่ย
นั่นนี้ครับ
ขออะไรประสบความสำเร็จอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคนมาเข้าเข้าคิวขอเยอะทั้งคนคน คนเอ่อคนผู้คนแก่คนเฒ่า คนหนุ่มคนสาวมาขอหมดนะครับมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงคิวน้องหอมแล้ว แล้วน้องหอมก็รอต่ออยู่นะครับ อาจจะแบบว่า รอดูคนอื่นเขาขออยู่ครับตอนนี้กำลังสงบนิ่ง เป็นไงครับน้องหอม
รอค่ะ เพราะว่าน้องหอมจะมาขอ ยอด ยอดคนดูค่ะ ยอดคนดูในคลิป YouTube ค่ะ
ยอด อ๋อมาขอยอดวิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะได้เข้าแล้วอ่าเข้าแล้ว อ่าน้องหอมขอเลยนะครับ
ขึ้นไปยืนบนนั้นเลย
อุดหูด้านนู้น
บนใบไม้น้องหอม น้องหอม
อ่าน้องตอนนี้น้องหอมกำลังกระซิบนะครับ
ยืนบนนี้ ถึงอ่ะ
กระซิบพี่หนูบอกพี่หนูอ่ะไม่ได้กระซิบบอกพี่หนูให้พี่หนูไปบอกพระพิฆเนศนะครับ เอ่อว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ย ให้ท่านช่วย ดลบันดาล คำอธิษฐานของน้องหอม ให้สำเร็จ เดี๋ยวพี่หนูก็จะไปบอกองค์พระพิฆเนศเพราะพี่หนูเนี่ย จะจำได้ทุกอย่าง แล้วก็เอาไปบอกองค์พระพิฆเนศ ที่อยู่ บนสวรรค์นะครับ ทุกๆพระองค์นะครับ โอเคไหมครับตอนนี้ก็ ถึงคราวพี่ก้องมั่งแล้วล่ะครับ เดี๋ยวพี่ก้องก็จะไป เอ่อขอเหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็คือจะมีคนอื่นเขาเข้าไปขอก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็น้องหอมก็จะถ่ายแล้วผมก็จะเป็นคน เข้าไปเองต่อนะครับ ตอนนี้ผมไปเข้าคิวแล้วนะครับ อ่าน้องหอมถ่ายแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ไปขอแล้วนะครับ รอต่อคิวมีผู้เฒ่าอยู่ข้างหน้าสักสามสองสามคนนะครับ ผมเป็นหนูน้อยหมวกแดง กำลังจะเดินเข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็คือรอคนแล้วก็มีผู้คนมา เข้ามากราบไหว้ องค์พระพิฆเนศองค์ยืนก็อยู่ณอุทยาน พระพิฆเนศที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ทุกคนก็สามารถมาได้แล้วก็ มาทาง เหมือนขับรถเข้ามาที่องค์วัดสมาน แล้วก็แทนที่จะเลี้ยวขวาเข้าวัดสมานเนี่ยก็ให้ตรงต่อมาครับ แล้วก็เปิดแมป Google Map ก็ได้ครับเขาก็จะพามาถึง องค์เอ่ออุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนเนี่ยครับที่ผมมากัน ก็ตอนนี้ก็คือจะมี คนยังจะอยู่ข้างหน้าอีกคนหนึ่งคน เดี๋ยวผมก็จะเริ่ม เริ่มเข้าไปอธิษฐานแล้วก็จะมีคนมายืนขอ ตอนตอนนี้น้องหอมถ่ายอยู่แล้ว มีคนมาบังด้านหน้านะครับแต่ว่าก็ดีครับ ได้เห็นเขาถ่าย เขาอธิษฐาน ตอนนี้ผมก็รอครับ รอเวลาให้ เอ่อคุณคุณคุณป้าเขาออกมาก่อนอ่าแล้วผมจะเข้าแล้วนะครับ ผมเข้าไปแล้วรอแป๊บหนึ่ง เริ่มอธิษฐานแล้วครับ
ตอนนี้ท่านพี่ก็ได้ถึงคิวท่านพี่แล้วนะคะท่านพี่ก็เข้าไปอธิษฐานแล้วนะคะท่านพี่ไปอธิษฐานอะไรน้องหอมก็ไม่รู้นะคะเพราะไม่ได้ยินค่ะต้องพูด พูดที่ในหู บอกที่หู หนูหนูไปบอกปู่พระพิฆเนศค่ะ
แล้วก็ หลังจากผมอธิษฐานเสร็จผมก็ จะเดินออกมาแล้วนะครับตอนนี้อธิษฐานยาวหน่อย ไม่รู้ว่าว่าพี่หนูจะจำได้หรือเปล่าเลย ผมก็อธิษฐานไปเรื่อยเลยครับ อธิษฐานสิ่งที่เราอยากได้ที่เราขอท่านไป ถ้ามีคนมาขอท่านเยอะ ไม่รู้ท่านจะจำได้หรือเปล่า ว่าใครขออะไรบ้าง ไม่รู้พี่หนูจะท่านจะประทานพรให้กับทุกคนไหม เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ของคนในสำนัก เอ่อคือคนที่นับถือศาสนาพุทธและนับถือ ศาสนาอิสลามฮินดูศาสนาคริสต์ก็มาอธิษฐานขอพรท่านได้นะครับ ท่านช่วยหมดทุกทุกเอ่อทุกศาสนาครับทุกชนชั้นนะครับ ท่านช่วยได้หมดก็คือ ก็ ท่านถ้าท่านช่วยใครได้มากน้อยทำยังไงเนี่ย ท่านก็จะช่วยไปนะครับแต่ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะท่านก็จะช่วยกับทุกๆคนทำให้ทุกคนสบายใจอ่ะ มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะแบบทำให้จิตใจเราเบิกบานอันนี้เป็นเครื่องไหว้ขอพร ก็จะมีพวกกล้วยมะพร้าวอ้อยสับปะรด แอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็คือจะไปถ่ายภาพโดยรวม
อันนี้น้องหอมก็ผมก็ให้น้องหอมยืนถ่ายกับคู่กับพระพิฆเนศองค์ยืน ตอนนี้เนี่ยน้องหอมก็ยืนเหมือนถ่ายติดบัตรเลยครับ ก็ก็ดีครับ
ถ่ายรูป
ตอนนี้ต้องช่วงนี้เราก็ต้องใส่แมสปิดปากนี่เครื่องเครื่องไหว้นะ ก็จะมีกล้วยแอปเปิล นะแล้วแต่คนจะมาไหว้นะครับ มีอ้อย มีน้ำดื่มมีนม นะครับ แล้วก็จะมีมะพร้าว มีน้ำดื่ม มีนม นมนะฮะ พระพิฆเนศต้องดื่มนมนะครับ ต้องต้องมีนม มีอ้อย นะครับ มีหลายอย่างเลย ตอนนี้ก็คนคนก็มาพอดีช่วงเช้าที่เรามาเนี่ย คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะมีคนมาไหว้ ก็จะมีด้านหนึ่งจะเป็นจุดเทียนไปลอยเพื่อขอพรกับ
พระแม่อุมาเทวี แม่รัศมี ครับตรงนี้เป็นองค์ปู่พระพิฆเนศ
องค์ พระพระศิวะ พระแม่อุมาเทวี
องค์ยืน
และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศ
นี่ภายใน
นะครับก็จะมีก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็มาขอพรท่าน
อุทยาน พระพิฆเนศนะครับ
ใครจะเปิดดวงดูดวงอะไรเงี้ย
น้องหอมดูนี้ที่น้องหอม
ก็ด้านในเลยครับ คือด้านหลังหลังหลังองค์ท่านเนี่ยจะมี พราหมณ์เนี่ยเขาจะมาเขียนมือให้ทำอะไรต่างๆ นานาให้นะครับ ก็ นั่นอีกทีหอมก็ยืนถ่ายแต่พวกเราก็จะ เดินทางกลับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะถ่าย ข้างในภายในบริเวณ
หอมเดิน
อุทยานให้ดูนะครับ ให้ให้ให้ชมให้รับชมกันนะครับ ก็จะมีพี่หนูเนี่ยซ้ายขวาเลย
นี่พี่หนูตรงนี้ก็มี
แต่แปลกมากเลย
บอกได้นี่
คนไปขออีกข้างหนึ่ง
ตรงนี้พี่หนูก็บอกได้
ตรงนี้
บอกถ่ายกับพี่หนูหน่อย
เอ่อพี่หนูอันเนี้ยไม่มีใครขอเลยครับ จริงๆแล้วอ่ะน่าขอด้วยเพราะว่าไม่มีคนเลยครับ ขอได้ทุกที่อะครับ แต่ว่าพี่หนูที่ขอกันจะมีรูหูเข้าทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ ตอนนี้น้องหอมก็เดินเดินกลับลงมาละ เดินเดินออกมาจากตัว องค์อุทยานพระพิฆเนศกำลังเดินเดินกลับนะครับ ตอนนี้ก็เดินไป เพราะว่าเขาจะให้เข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่ง เราก็จะเดินไป เรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้นะคะน้องหอมก็เดินออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมก็จะเดินออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เพราะว่าทางนั้นคือไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือถ่ายรูปสักหน่อย ถ่ายรูปเหมือนติดบัตรเลยนะคะ ยืนยืนนิ่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินไปเดินมาเพราะว่า วิวมันยังสวยอยู่นะคะสำหรับทริปนี้นะคะ น้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะทำคลิปมาให้เรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ